ครอบครัวดีกับ Premium Kids ช่องที่สะท้อนมุมมองเด็กด้วยมุมมองของเด็ก เราคือครอบครัวที่มีความสุข และเราอยากทำอะไรดีๆสักอย่างเพื่อสังคม เราจึงทำช่องนี้ขึ้นมา เพราะมุ่งหวังที่จะแบ่งปันแนวคิด เคล็ดลับการเลี้ยงลูก แม้มีสักเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้ว สามารถเอาไปประยุกต์ใช้จนเกิดประโยชน์ เกิดความอิ่มเอมในการเลี้ยงลูก เราจะดีใจมากเลยค่ะ แต่บางวิธีก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของเรา หากผู้ปกครองพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เหมาะสมใช้ไม่ได้ ก็อย่าเอาไปใช้นะคะ ถือว่าฟังเล่นๆเพื่อความเพลิดเพลินละกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดินทางมาถึง อี พี ที่สามนะครับ เทคนิคการเลี้ยงลูกวัยอนุบาลจนถึงประถมปลายนะครับ จากเอ่อ อี พี ที่ผ่านๆมาเราได้พูดถึงการแบ่งเด็กออกเป็นสี่วัยเนาะ พร้อมกับวิธีการเลี้ยง แล้วเราก็ได้พูดถึงเทคนิคการเลี้ยงลูกวัยเตาะแตะไปแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถที่จะย้อนไปดูในวิดีโอ เอ่อ ในวิดีโอที่ผ่านมาได้เลยนะครับ ว่ามันจะมีรายละเอียดยังไง โดยที่สันทนาการที่เราเน้นในช่วงวัยเตาะแตะนั้นเนี่ยก็คือจะมีอยู่สองอย่าง ก็คือการเล่นกับลูกตลอดช่วงวัยนะครับ แล้วก็การเล่านิทาน
อืม
เปรมพอจะจำเรื่องราวพวกนี้ได้บ้างไหม
เอาเรื่องของการเล่านิทานก่อนนอนก่อนแล้วกันเนาะ
อืมอืม
พูดตรงๆเปมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยเปมก็ยังคงชอบอ่านหนังสืออยู่เหมือนกันอืมแล้วก็สำหรับเรื่องของการเล่นเนี่ยอันนี้พูดตรงๆว่าจำไม่ได้เลยจริงๆ
อืม
แต่ว่าตั้งแต่เด็กมาก็คือมีความรู้สึกว่าเปมป๊าป๊ากับหม่าม้าเนี่ย
อืมอืม
สนิทกันมากรู้สึกสีปึก
อืม
ประมาณนั้นอืม
อืม โอเค คือคุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าเราทำช่วงวัยต่อแตะได้ดีนะครับ ตัววัดผลมันก็คือเรื่องของความเด็กก็จะมีความเชื่อใจเรานะครับ เอ่อ เชื่อในคำพูดของเรานะครับ มีความสนิทใจกับเรานะครับ เอ่อ อันนั้นน่ะก็หมายถึงสัญญาณนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกนะครับ พร้อมที่จะเดินทางสู่วัยถัดไปแล้ว
อืมก็คือวัยช่วงสี่ถึงสิบสองปี
อ่า สี่ถึงสิบสอง ปีนะครับ ไอ้วัยเนี้ยก็คือเป็นวัยที่หลายๆบ้านมองว่าเป็นวัยแสบเนาะ ก็คือเรื่องของความดื้อของลูก
อืม ตัวดีเลยช่วงนั้น
อ่า ความดื้อเนาะ ความดื้อเนี่ย มัน มันนิยามเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราจะให้กับมันก็คืออะไรครับ ก็คือการที่เด็ก เอ่อ ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ใช่ไหม ดื้อ เออพูดอะไรก็ไม่ฟังบอกซ้ายไปขวาอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
เอ่อ แล้วมักจะจบด้วยยังไง จบด้วยเด็กก็จะถูกตำหนิ ถูกลงโทษด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งเนาะ อ่า แต่คำว่าดื้อในนิยามของบ้านเรามันแตกต่างกัน นิยามความดื้อของบ้านเราก็คือเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเอง
อื
นะครับ
ม
ซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะไม่ตรงกับผู้ใหญ่ก็ได้ หรือไม่ตรงกับบรรทัดฐานของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ใช่เพราะว่าเขามีความคิดเป็นของตัวเองเนาะ
อ่าเพราะเด็กมีความคิดเป็นของตัวเอง เอ่อพอคำจำกัดความมันเปลี่ยนนะครับ วิธีการในการจัดการมันก็เปลี่ยน
อืม
เนาะเอ่อเราแบ่งนะฮะเราจะแบ่งเนี่ยเอ่อเวลาที่เกิดคอนฟ lict กันเนี่ยเรื่องของความคิดเนี่ยออกเป็นสามอย่างด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือพอมาเทียบมาเปรียบเทียบเวลาเวลามาคุยกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าข้อแรกนะ
อืม
ความคิดของพ่อแม่ต่างหากที่ผิด
อ๋อเหมือนกับเวลาที่เด็กดื้อเสร็จปุ๊บ
มาคุยกันมาคุยกันจริงๆอะความคิดของเด็กอะถูกพ่อแม่ผิด
แล้วมาคุยกัน อ่าอืม
เออผมแนะนำว่าถ้าเป็นแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ขอโทษลูกได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับแบบที่สองก็คือผิดทั้งคู่คุยกันผิดทั้งคู่
ผิดทั้งคู่นี่มันแปลว่าอะไรอะปะ
เออ เออมันตัวอย่างก็แล้วกันนะลูกเออเป็นเป็นตัวอย่างก็แล้วกันก็คือว่าอย่างตอนเล็กๆอ่ะถ้าถ้าหนูพอจำได้อ่ะช่วงประมาณช่วงประถมวัยตอนนั้นเนี่ยก็คือลูกหาของ
อืมเป็นตัวอย่างแล้วกัน อืม
หาของเล่นแล้วมั้งใช่ไหมก็รื้อทั่วบ้านเลยไม่พอมารื้อโต๊ะทำงานของป้าอีกกระจุยกระจายไปหมดซึ่งตอนนั้นป้ากำลังต้องทำงานส่งบริษัท
อืม
เออป้าก็เดินเข้ามาเห็นป้าก็โกรธอ่ะโกรธมากๆเลยแล้วก็ดุจริงๆเรียกว่าด่าก็ได้นะเออแต่ก็มีความรู้สึกว่ามันเกินเบอร์ไปมากเลยอะถ้าเกิดมันคิดย้อนหลังมานะ
อืม อืม
อ่าแต่ป้ามองว่าอย่างนี้ลูกป้ามองว่าการเกิดคอนฟ lict ลักษณะเป็นแบบนี้จริงๆมันดีนะถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์อะเออเรื่องของความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยเพราะมันเหมือนว่าถ้าเกิดมีความขัดแย้งเมื่อไหร่อะเราก็มีโอกาสมาได้จูนกันเออเพื่อหาจุดที่ลงตัวนะลูกเอออันนี้แบบที่สอง
อืม อ๋อที่เหมือนกับตอนนั้นที่ปาก็ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในการสอนเปรมเพราะตอนนั้นเปรมก็ไม่เคารพสิทธิของปาจริงๆอยู่ดีๆก็เดินไปรื้อของโต๊ะปากระจุยกระจายอะไรประมาณนั้นเนาะ
เออ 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 เออป้าก็เหมือนกับว่าก็ควรจะต้องเหมือนกับว่าสงบกว่านี้เวลาที่จะอบรมสั่งสอนลูกอ่ะไม่ควรจะสั่งสอนลูกในเวลาที่อารมณ์กำลังตัวเองกำลังปี๊ดอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาหรอกลูก
อืม อืม ก็เป็นการจูนกัน
อ่าจูนกันจูนกันเอ่อแล้วก็แบบที่สามเนี่ยก็คืออันเนี้ยลูกผิดจริงๆเด็กผิดจริงๆนะครับอาจจะเนื่องจากขาดความรู้ขาดประสบการณ์รู้เท่าไม่ถึงการอย่างเงี้ยนะครับผู้ใหญ่ก็ควรจะอบรมสั่งสอนด้วยความอารมณ์ที่เย็นนะครับมีสตินะครับสงบแล้วก็มีเหตุมีผลนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่สามนะครับ ถ้าเรามองเด็กดื้อด้วยนิยามแบบนี้นะครับ คือเด็กก็จะมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองนะครับ เอ่อ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาเก็บกดนะครับ เพราะว่าเด็กที่เก็บกดเยอะๆ สะสมความดื้อเยอะๆ มันจะพัฒนาต่อไปนะลูก มันจะพัฒนาต่อไปเนี่ยเป็นความก้าวร้าว ซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะเริ่มจัดการได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาพูดถึงเทคนิคของเราก็แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ่อ ลูกวัย เอ่อตั้งแต่สี่สี่ถึงสิบสอง
สี่ถึงสิบสองปี
ปีใช่ใช่
อืม
เออ ใน ในวิธีแรกของเราเนี่ย ผมเรียกมันว่า สี่ตำลึงปาดพันชั่งนะครับเอ่อ
อืม
หรือสี่ตำลึงอะไรนะแลกแลกพันชั่ง
แลกพันชั่ง คุ้น ๆ นะ คุ้น ๆ เหมือนเคยเจอในหนังบ่อย ๆ
บูตึงบูตึงเลย
อา
อันนี้บูตึงเลย เอ่อ เป็นวรยุทธ์ของเขาเนาะ ก็คือเอาน้อยแลกมากนะครับ คือ เอ่อ ผมอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกัน ผู้ใหญ่อะ หรือคุณพ่อคุณแม่แทบจะทุกบ้านเลยนะครับ เวลาที่จะสอนลูกนะครับ เกือบทั้งหมดเลยก็จะสอนลูกอะไรนะ ให้ทำดี
ให้อยู่ห่างสิ่งไม่ดีออกห่างจากสิ่งที่ไม่โอเค
ไม่ดี เออ เออ ก็คือไม่อยากจะให้สิ่งเหล่านั้นน่ะมาใกล้ๆตัวลูกผลักออกไป พยายามผลักออกไป ให้ลูกเลือกแต่สิ่งที่
อืม
ที่ดีเนาะ เออ ก็ เอ่อ ใน ในส่วนของบ้านเราอ่ะ มันแตกต่างกันนะครับ คือสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราจะบอกลูกนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าสิ่งดีทำแล้วเป็นยังไง สิ่งนี้เรียกว่าสิ่งไม่ดี หรือจะเรียกว่าสิ่งเลว สิ่งชั่วร้ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำแล้วมันจะส่งผลอย่างไร ส่วนหน้าที่เลือกอ่ะเป็นหน้าที่ของลูกเอง ในการที่จะเลือกว่าจะเลือกเดินไปทางทางไหนก็ตามอย่างนี้เนี่ย เอ่อ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ อย่างตอนที่ลูกของเราเนี่ยยังเล็กนะครับ ยังเล็กประมาณสักช่วงสามขวบ เหมือนเด็กทั่วไปเลย ก็คืองอแง ไม่ชอบกินข้าว กินแต่ขนม เออ วันๆก็กินแต่ขนม โดยเฉพาะที่แสบสุดก็ไอ้ข้าวเย็นเนี่ยไม่ยอมกิน เอ่อ สิ่งที่เราจัดการเลยก็คืออะไรครับ ก็คือไม่กินก็ไม่กิน ไม่กินก็ตามนั้น ก็คือถึงเวลาก็เก็บของ แต่ว่าเราจะบอกลูกก่อน ถ้าไม่กินน่ะ กลางคืนจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ปล่อยตามนั้นไปเลยจริงๆนะครับ อันนี้คือวิธีการ เอ่อ จัดการของ ของเรา หรืออีกตอนหนึ่งเลยอ่ะ ที่ป๊าจำได้แม่นๆเลย ก็คือตอนที่เป็นประถม
อืม
อ่า ประถม ซึ่งอันเนี้ยก็คงจะเป็นกันแทบทุกบ้านเนาะ เรื่องเด็กที่ เอ่อ โอ้เอ้ไปสายอะไรอย่างนี้เนี่ย คือกว่าจะตื่นก็ตื่นสายอยู่แล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพยายามจะไปลากจากเตียงมานะครับ จับล้างหน้าแปรงฟัน ทำธุระส่วนตัว เอ่อ เปลี่ยนเสื้อผ้าต่างๆ ลากลงมากินข้าวบน บน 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 แล้วก็ลากขึ้นรถเพื่อไปโรงเรียนนะครับ ทำอย่างนี้ทำไม ทำอย่างนี้เพราะว่าต้องการให้ลูกอย่างนี้เนี่ยไปโรงเรียนได้ทัน ไม่อยากไปสาย ไม่อยากโดนครูลงโทษ ไม่อยาก เออ นู่นนี่นั่นอะไรจากทางโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ จนดูเหมือนกับความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยมันตกเป็นของคุณพ่อคุณแม่เอง แทนที่จะเป็นของลูกนะ ของเราทำอย่างนี้ บอกลูกว่าถ้าไปสายอ่ะโรงเรียนเขามีบทในการจัดการนะ เออ แล้วก็ลูกจะเลือกไปสาย อันเนี้ยแล้วแต่นะครับ อยากจะไปสายก็ไปสาย ซึ่งถ้าเกิดในความเป็นจริงณตอนนั้นเลยเนี่ย ลูกก็รู้สึกว่าจะต้องไปมีปัญหา หมายถึงว่าต้องถูกจัดการจากทางโรงเรียนจริงในความเข้าใจของผมอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวผมเองก็ต้องปล่อยให้เป็นแบบนั้น เพราะผมกำลังเอาสี่ตำลึงของผมอะไปแลกอยู่นะครับ
อืม
ลูกพอจำเหตุการณ์พวกนี้ได้บ้างไหม
โอ้โฮ สอง เหตุการณ์เนี่ย เอา เอาเป็นเหตุการณ์แรกก่อนเหตุการณ์เรื่องของการกินข้าวเนาะ
เออเออ อืม
เอาตรง ๆ เหตุการณ์กินข้าวเนี่ยจำไม่ได้เลยจริง ๆ
อืม
แต่ก็คือตั้งแต่เด็กมาก็มีความรู้สึกมาโดยตลอดว่า ข้าวเย็นน่ะ
อืม
มันเป็นมื้อที่สำคัญ มาก
อืมอืม
ยังไงก็ต้องกิน
อ่าอ่า
อ่าส่วนเหตุการณ์ที่
อืม
สอง ในเรื่องของการไปโรงเรียนสายเนี่ย อันเนี้ยจำได้แม่นเลยป๊า
อืม อืมอืมอืม
อืม เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงใหญ่ ๆ เลยตอนเป็นเด็ก ๆที่เป็นไปโรงเรียนสายทุกวัน
อืม
เรียกว่าไปสายทุกวันเลยแล้วกันเนาะ
อืมอืม
อืม แล้วเพราะว่าตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าได้ตื่นสายหน่อยก็ดีโอ้เอตอนเช้าอีกนิดก็ดี
อืมอืม อืมอืม
ยิ่งปะป๊าหม่าม้าไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าก็ อะ ยิ่งดีหวานหมูเลยไปสายได้เต็มที่
อืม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  อืมอืม
อืม แต่ว่าอาจจะต้องบอกอย่างงี้นิดหนึ่งก่อนเรื่องของระบบการเข้าแถวของโรงเรียนเปรมเนาะ
เออ อืมอืม
คือว่าโรงเรียนเปรมอะปกติเด็กนักเรียนที่ไปทันตอนเช้าปกติอะจะเข้าแถวอยู่หน้าห้องบนอาคารเรียน ส่วนเด็กที่ไปสายอย่างเปรมก็จะ
<chuckles>
จะอยู่ข้างหน้าอยู่นอกอาคารเรียนเป็นแถวพิเศษแปลกแยกมาจากชาวบ้านเขา
เออ
ซึ่งเด็กที่เข้าแถวอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ยมันจะมองเห็นเด็กข้างล่าง ซึ่งปกติเปรมก็ค่อนข้างอายเพื่อนอยู่แล้วนะเออ
อืม
ไม่ชอบที่แบบเวลาเพื่อนเห็นว่าเรามาสายอะไรอย่างงี้ เพราะเราก็มาสายเรื่อยๆด้วย
อืมอืม
นั่นแหละ
ไม่ได้บอกรู้
เออ อย่างงี้ <chuckles> แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
เอออืม <chuckles>
มันจะอยู่ที่วันหนึ่ง
อืม
เผอิญว่าวันนั้นอ่ะ เพื่อนที่อยู่ข้างบนอ่ะ เห็น ก็เห็นเหมือนทั่วไปนั่นแหละ เห็นเหมือนวันปกติ เห็นเราอยู่ข้างล่าง แต่ปกติเขาจะหยุดเขาก็จะแค่เห็นก็เห็น แต่วันเนี้ยไม่
อืม
คือพอเขาเห็นเราเสร็จปุ๊บ เขาก็เริ่มหัวเราะคิกคัก เริ่มสะกิดเพื่อนข้างๆ เอาละ เริ่มชี้ละ เฮ้ย ไอ้เปรมมันมาสายอีกแล้วเว้ย สักพักหนึ่งก็เริ่มหันมาคุยกันเล่น แล้วก็โบกมือให้เรา คือจริงๆเราก็เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นข้างบนนะ แต่ว่าตอนแรกๆก็คือได้ ได้แต่พยายามหลบหน้าเพื่อน อายเขินและมาสาย จนเพื่อนเริ่มโบกมือให้ หัวเราะกันคิกคัก เราก็ได้แต่โบกมือเบาๆ ส่งคืนไปข้างบน
<chuckles>
ก็นึกว่าเรื่องมันจะจบแค่นั้น
อืม
ก็เดินเข้าห้องก้มหน้าเข้าไป
<chuckles> อืม
อืม ไม่จบ
อืม
เพื่อนเริ่มมาเริ่มล้อ เริ่มแซว เริ่มถาม เฮ้ย ทำไมมาสาย ช่วงนี้มาสายบ่อยนะเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันจะตอบเพื่อนยังไง ได้แต่เขินอายอยู่คนเดียว เท่านั้นแหละ กลับบ้านไปเจอหน้าป๊า รีบบอกป๊าเลยป๊า พรุ่งนี้ขอไปโรงเรียนเร็วได้ป๊า
<chuckles>
ไม่อยากไปสายแล้ว
อืม อืมอืมอืม
อืม แล้วก็พอย้อนกลับมาดูจริงๆอ่ะ
อืม
ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะที่ตอนนั้นขอป๊ามาเร็วแล้วเพราะว่าคือได้ไปเห็นใบคะแนนความประพฤติเออมันก็โดนหักจริงๆด้วย
อืม
แล้วถ้ายังคงไปสายต่อมากกว่านี้มากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนหักเละเทะไปขนาดไหน
อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ได้พูดนะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เด็กเด็กอดข้าว เอ่อ หนึ่งมื้อ สองมื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเด็กถูกโรงเรียน เอ่อ ลงโทษตัดคะแนนความประพฤติอย่างนี้เนี่ย ผมคิดว่านะครับ คือเด็กไม่เป็นไรหรอก ยอมเถอะ ผู้ปกครองยอมเถอะเนาะ
อืม
เอ่อเพียงแต่ว่าขอเพียงแต่ว่าลูกอ่ะอย่ารับบาดเจ็บ
ใช่
เอ่อ โดยเฉพาะทางด้าน เอ่อ จิตใจอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่ไปกระทบคนอื่น ไม่กระทบต่อสังคมโดยภาพ ภาพกว้างภาพรวมหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยอาจจะจำเป็นต้องปล่อยเนาะ
อืม
อืม โอเค เอ่อ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็คือ ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยควรจะต้องให้โอกาสเด็กเนี่ยได้เลือกนะครับ แม้กระทั่งเห็นเห็นแหละว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด
เหมือนตอนที่เป็นไปสายอะไรอย่างนี้อืม
ไม่ เออ ปล่อยเลย ให้ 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 ให้กฎกติกาเป็นคนจัดการ เป็นคนจัดการเราอย่างเงี้ยใช่ไหมกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ยเป็นคนจัดการ
อืม เหมือน โดนสังคมจัดการเหมือนที่เป็นโดนเพื่อนล้อเป็นก็ไม่ชอบก็ไม่อยากทำ
เออ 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 ดีกว่าที่ลูกอ่ะจะต้องไปจ่ายพันชั่งตอนที่ ที่ลูกโตอ่ะ
อืม
เออ นี่แค่ข้อเดียวที่แนะนำเป็นเทคนิคอ่ะก็ยาวแล้ว
<chuckles> พอสมควร
พอสมควร อี พี จะยาวเกินไป งั้นเดี๋ยวข้อต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปพูดใน อี พี ถัดๆไปนะครับ โอเค
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ